สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับพบกับผม Poon Siemen อีกเช่นเคยนะฮะในวันนี้เราจะมาพูดถึง patch ใหม่ในวันที่8 กันยายนตอนบ่าย 3นะก็จะเป็น วันพรุ่งนี้นั่นแหละก็คือน่าจะเป็นอีเวนต์กลางเดือนถ้าให้ผมเดานะครับ โอเคมาเรามาดูรายละเอียดกันนะ ไปดูพร้อมๆกัน อีเวนต์กลางเดือนกันยายนหรืออีเวนต์ กลางเดือนที่9เนี่ยจะมีชื่อว่า เรื่องหนักใจของยูฟิเมียยุทธการ diet ลดน้ำหนัก ทำไมฟังแล้วแลดูกาวจังอะแต่ค่อยว่ากันนะ โอเค ในอีเวนต์นี้เนี่ยมันจะมีเรื่องของอีเวนต์แล้วก็ตู้ limit จำกัดเวลาเดี๋ยวเราค่อยพูดถึงตู้ limit จำกัดเวลาตอนท้ายๆนะฮะ ไม่พลาดอยู่แล้วไม่ลืมด้วยโอเค ช่วงระยะเวลาของอีเวนต์เนี่ยจะมีถึง วันที่8นะครับก็คือวันพรุ่งนี้เนาะหลังเปิด ตอนบ่าย 3จนถึงวันที่22ก็ประมาณ 14-15 วันนะครับ แล้วก็ ตัวอีเวนต์เนี่ยมี story ให้เล่นเหมือนเดิมก็คือมี story ให้อ่าน ให้เล่นก็ว่ากันไปมีด่าน battle ให้เล่นเหมือนเดิมแต่ ทุกอีเวนต์เนี่ยมันจะมีของอีเวนต์ให้แลกของใช่ไหมโดยอีเวนต์ในครั้งเนี่ยมันจะเป็นลูกเทนนิสครับซึ่งภาษาญี่ปุ่นเนี่ยมันเขียนว่าเทนนิสบอลก็เทนนิสบอลนั่นแหละ แต่ว่าในไทยเราเรียกลูกสักหลาดหรือลูกเทนนิสใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมขอเรียกลูกเทนนิสละกันนะ ลูกเทนนิสเนี่ยเราสามารถฟาร์มได้จาก Expedition Quest นะครับหรือด่านสำรวจของอีเวนต์เท่านั้นนะฮะ ถ้าใครนึกภาพไม่ออกมันเป็นยังไงเนี่ยก็ อีเวนต์ Night of Round นะครับ อีเวนต์ Night of Round เป็นครั้งแรกที่ทำแบบนี้และผมคิดว่าอีเวนต์ต่อไปของกลางเดือนเนี่ยมันก็จะมาทรงนี้แหละ ผมคิดว่าที่เขาทำแบบนี้เนี่ยเพื่อลดการใช้ stamina ให้น้อยลง เพราะว่าทุกอีเวนท์ที่ผ่านมาที่ก่อนหน้า Night of Round เนี่ย อีเวนต์อย่าง Maid Cafe เนี่ยก็ใช้พิซซ่าค่อนข้างเยอะอยู่นะแล้วก็มีอีเวนต์ อะไรนะ อีเวนต์ว่ายน้ำอีเวนต์ว่ายน้ำเนี่ย อันนั้นคือหนักสุดแล้ว ใช้พิซซ่าเยอะมากแล้วก็แบบ ถ้าไม่มีตัวอีเวนต์นี่แทบจะฟาร์มไม่ได้นะครับแต่อีเวนต์ Night of Round ที่เป็น Expedition Quest เนี่ย ยังถือว่าถ้าเล่นได้แบบ แย่สุดๆนะ คุณยังได้ตัวแจก แต่หมายถึงตัวแรกอีเวนต์แต่ถ้าเกิดเป็นอีเวนต์ว่ายน้ำเนี่ย ถ้าไม่มีวีซ่ามากพอเนี่ยอาจจะต้องปาเพชรเล่นน่ะ <laughs> อารมณ์ประมาณนั้นน่ะ เดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่องอีเวนต์ว่ายน้ำเนี่ยคือเรื่องมันนานแล้ว โอเคเรามาดูตัวละครตัวแรกอีเวนต์กันนะครับ ตัวแรกอีเวนต์ในครั้งนี้จะเป็นยูเฟเมียในชุดนักกีฬานะครับ เท่าที่ดูก็น่าจะเป็นนักกีฬาเทนนิสนะ มีไมแลกเกอร์ด้วย มีอะไร อ๋อ มีเครื่องดื่มนักกีฬา โอเค ไหนดูซิ มันเป็นยังไง ยูเฟเมียในชุดกีฬาเป็นนักบินประเภทสายพิเศษ สายพิเศษเหรอ ช่วงนี้สายพิเศษเยอะจังวะ <laughs> สายพิเศษเนี่ย ถ้าให้ผมจำกัดความเนี่ย มันเป็นอะไรก็ได้แล้วแต่คนทำเกมแล้วอ่ะ ก็เพราะว่ามันไม่ได้มีเอกลักษณ์ตายตัวเนอะไหม มันก็คือจะยัด skill อะไรก็ได้อ่ะ ยัดผลิตแต้มยังได้เลย หรือว่ายัดพวก skill heal เด้ง ฉุกเฉินได้ หรือว่ายัดพวก โอ้สารพัดอะไอที่ตัวสายพิเศษนะ <laughs> แต่ตอนนี้สายพิเศษที่เป็น3ดาวตอนนี้ก็ มีโมนิก้าพรางตัวได้ 4ดาวก็มี C2 ในชุดซีโร่ แล้วก็มีเชอร์รี่เมด อะไรแบบเนี้ย ก็คือมันต้องรอลุ้น skill เอาอะผมพูดไม่ได้เลยว่ามันจะเป็น skill ในทรงไหนอะต้องรอดูอีกทีนะครับ โอเคเรามาดูเนื้อเรื่องย่อกันมา ยูเฟเมียที่เป็นรองผบ.ประจำการที่ Area 11 ช่วงนี้มีเรื่องปัญหาหนักใจพอสมควร เนื่องจากว่า ยูเฟเมียกับโคเนเลียเนี่ย ไม่ค่อยคุยกันสักเท่าไหร่ก็คืออารมณ์ประมาณแบบมีเรื่องอาจจะมีเรื่องทะเลาะกันบ้าง หรืออาจจะแบบ ไม่ค่อยมีเวลาคุยนะครับ เข้าใจได้ผบ.มีงานเยอะอะไรแบบเนี้ย ทีเนี้ยไอตัวยูเฟเมียเนี่ยเขาก็เลยขอให้ดอตันกับ กิฟฟอร์ดเนี่ย ช่วยสร้างโอกาสให้เขา หมายถึงยูเฟเมียกับโคเนเลียเนี่ย มีจังหวะอยู่ด้วยกัน2ต่อ2คือเปิดอกคุยกันนะครับ เพียงแต่ว่าคำพูดแรกที่โคเนเลียพูดออกมานั้นเนี่ย ดันเป็นคำว่า นี่เธออ้วนขึ้นหรือเปล่า <laughs> นั่นคือที่มาของอีเวนต์ครับ ก็ เท่าที่ฟังดูก็น่าจะกาวพอสมควรนะ เท่าที่อ่านให้ฟังก็ <laughs> น่าจะกาวนะครับ น่าจะกาวอยู่ โอเค เรามาดูรายละเอียดกัน login bonus เนี่ย ก็จะเป็นลูกเทนนิส น่าจะมาทรงเดียวกับ Night of Round แหละ ก็คือ แจกวันละ 20 ลูกหรือเปล่า หรือแจกวันละ 200 ลูก อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะ เพราะเขาเขียนแค่ว่า login bonus เนี่ย มีให้ 200 ลูก แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นวันละ 20 ลูก ไม่ก็วันละ 50 ลูก แล้วแต่ แต่จนกว่าจะครบ 200 อ้าวเผลอปิดเข้ามาอีกรอบโอเค
昔ね、仲の良かった兄弟がいたの。
今でも
แล้วนอกจากจะมี login bonus เนี่ย
あのままだったらよかったのにって
ในอีเวนต์มีภารกิจให้ทำนะครับก็พวกเล่น
考えてしまう。
story ให้ครบ เล่น battle ระดับง่ายระดับยากให้ผ่าน ไม่ได้เกี่ยวกับ Expedition นะ เอ๊ะ อาจจะมีเกี่ยวด้วย อาจจะมีเกี่ยว มี Expedition แบบผ่านระดับ normal ระดับ hard อะไรก็ว่ากันไป คิดว่านะ ถ้าผมจำไม่ผิด แล้วก็รายละเอียดคำเตือนก็จะเป็นพวก อีเวนต์เนี่ยจำกัดเวลานะ ไอตัวละครตัวแรกอีเวนต์ ตัวอีเวนต์ ตู้ pick up กาชาอะไรพวกเนี้ยเป็นตัว limit มีแค่นั้นแหละรายละเอียด เรามาดูรายละเอียดของตู้ pick up กาชา ที่เป็นตัว limit กันนะครับ นี่ย้ำครั้งที่2แล้วนะ ตัว limit นะฮะ ไอ Knight of Round เนี่ยมันคือตัวตามเนื้อเรื่องไง มันก็เลยไม่ได้เป็นตัว limit แต่ อีเวนต์ไออีเวนต์ sport event แล้วกัน <laughs> ผมขอเรียกอย่างนี้กัน sport event อันนี้เนี่ย มันเป็นอีเวนต์ limit นะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นตัว limit หมดเลยนะครับ โอเค เรามาดูตัวแรกกัน สีดาวหน้าตู้นะ ก็จะเป็นโคเนเลีย นักกีฬาสุดแกร่งนะครับ ก็จะเป็น นักบินประเภทสายพิเศษ4ดาว สายพิเศษ4ดาว ผมว่าหลายคนน่าจะสุ่มหานะครับ ต่อให้ไม่รู้เอฟเฟกต์ก็ตามนะ เพราะว่าตัวโคเนเลียที่เป็นตัว limit ในเกมเนี้ย เพิ่งมีครั้งแรกมั้ง เพราะ C2 นี่มีหลายตัวแล้วนะครับ คาเรนมีตัว limit ไปวะ คาเรนไม่มี คาเรนมีแต่ตัวแจก แล้วก็ ยูเฟเมียไม่มีตัว limit เพิ่งมีอีเวนต์นี้ เพิ่งมีที่เป็นตัวแจก โอเค อย่างที่บอกไปอ่ะ ผมคงบอกไม่ได้อะไรไม่ได้มากไอ้สายพิเศษอ่ะ จนกว่าจะได้ดู skill ว่ามันเป็นยังไง มาทางไหนนะ เพราะอย่างที่บอกมันแล้วแต่คนทำเกมแล้วว่าจะยัด skill แบบไหนมานะครับ แต่ถ้าเกิดให้ผมวิเคราะห์ตาม ฐานเดิมของโคเนเลียนะ ก็คือ โคเนเลียตอนนี้มันมีตัวเดียวที่เป็น4ดาวใช่ไหม ก็คือตัวเพิ่มพลังโจมตีทั้งกลุ่ม บริทาเนีย หรือว่าตัวทั้งกลุ่มของ ที่อยู่ในทีมที่อยู่ในสนาม แต่ครั้งนี้เนี่ยถ้าเกิดผมมองว่าสายพิเศษเนี่ยอาจจะ support เรื่อง arena หรือเปล่า ตัวที่ support arena จริงๆสายพิเศษเนี่ยมันจะมี skill re cooldown เร็วขึ้นก็ได้เหมือนกันนะ เหมือนโมนิก้า อันนี้น่าคิดอยู่นะ แต่เราต้องมาดูว่า status เป็นยังไง ถ้าเกิดเป็นตัวตีแรง แล้วก็ re cooldown ได้เร็ว เหมาะกับ arena มากๆ อันนี้คิดเผื่อไว้นะ คิดเผื่อไว้เฉยๆ โอเค เรามาดูตัวข้างตู้กัน ตัวข้างตู้อย่างกิฟอร์ด3ดาวนะครับ ที่เป็นชุดนักกีฬานะ ก็จะเป็นนักบินประเภท Queen นะครับ ประเภททำลายล้าง กิฟฟอร์ดเพิ่งมี กี่ร่างแล้ววะกิฟฟอร์ด limit ตัวป้องกัน กิฟฟอร์ดปกติที่เป็น Knight หรือว่าสายจู่โจม อันนี้เป็นกิฟฟอร์ดตัวที่3ของเกมและที่เป็นกิฟฟอร์ดทำลายล้าง ผมไม่ค่อยหวังควีน3ดาวเท่าไหร่นะ เพราะว่าควีน3ดาวส่วนมากเนี่ย skill มันเฉพาะทางไปนิดหนึ่ง อ่ะ สังเกตตัวละครควีนที่ผ่านมาก็ได้ควีน3ดาวที่ผ่านมาเนี่ย อย่างคาเรนพาคี3ดาวก็เพิ่มพลังโจมตีให้ตัวเอง ตัวโนเนต3ดาวก็เพิ่มพลังให้เฉพาะ กลุ่ม Knight of Round นะครับ ควีนตัวอย่าง C2 ในชุดขาว ก็รู้สึกว่ามันไปไม่สุดสักทาง <laughs> อารมณ์ประมาณนั้น อารมณ์ประมาณนั้นเลยนะครับ ถ้าถามว่าตัวละครจัดนี้ไปเนี่ยมันจะเป็นทรงไหนเนี่ย ผมคิดว่าเขาน่าจะเอามา เล่นใน arena เพราะว่าถ้าเกิดสมมุติว่า คอนเทนต์หลักๆตอนนี้ที่มันจะมีต่อเนื่องก็คือ arena นะครับ แต่ถ้าเป็นคอนเทนต์อย่างพวก challenge พวก challenge อาจจะมีเพื่อนเรื่อยๆแหละ แล้วก็หรือ story ก็เพิ่มเรื่อยๆ แต่ story มันไม่ได้ยากเย็นขนาดนั้น ที่มันยากจริงๆอ่ะคือระดับ extra หลังปลดเนื้อเรื่อง นี่แค่นั้นแหละ แต่ส่วนมากแล้วผมว่าที่มันดุเดือดจริงๆอ่ะน่าจะเป็น challenge กับ arena
夏休みも終わって憂鬱そうですね。
ผมคิดอย่างนั้นนะ
でも、仕事や学業、朱雀には、できるだけ学園に通ってほしいの。
แต่ที่น่าแปลกใจคืออีเวนต์นี้เนี่ย
私は
มันจะเป็นอีเวนต์น่าจะต่อจากเนื้อเรื่องบทที่7นะครับ
途中でやめちゃったから。
เผื่อหลายคนไม่ได้สังเกตนะ อีเวนต์ที่ผ่านมาอย่าง Maid Cafe อ่ะมันจะเชื่อมบทที่4ใช่ไหมส่วนอีเวนต์ของอะไรนะ อีเวนต์เกาะว่ายน้ำเกาะคนรวยอ่ะ ก็เนื้อเริ่มจะเชื่อมในตอนที่5หรือบทที่5ส่วนอีเวนต์ Night of Round มันว้าไปไกลมาก อารมณ์ประมาณแบบฉันยังอยู่ในเรื่องบทที่6แต่ดันว้าไปอยู่ ตอนจบ R1 แล้วอ่ะ <laughs> ตอนจบ R1 ไป R2 อ่ะ <laughs> ว้าไปไกลมาก แต่อันเนี้ยผมคิดว่าน่าจะอยู่ในช่วงเนื้อเรื่องบทที่7พอดี อยู่ในช่วงบทที่7อันนี้คือโอเคนะ ผมยังโอเคที่ว่าตัวอีเวนต์มันยังอยู่ใน เนื้อเรื่องช่วงบทที่7อยู่ ถ้าเนื้อเรื่องบทหน้าเนี่ยผมว่าน่าจะเดือดอะ <laughs> น่าจะเดือดในอนาคตอะเดี๋ยวค่อยว่ากัน โอเค ในเรื่องอีเวนต์ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ ก็คือ เดี๋ยวจะมาสรุปให้ฟังนะครับ อีเวนต์กลางเดือนก็จะมีอีเวนต์ของยูฟี่ที่เป็นตัวเอกของอีเวนต์นี้นะครับ ยูฟี่เป็นตัวแจกนะ เป็นสายพิเศษนะครับ3ดาวนะครับ ซึ่งรายละเอียดเนื้อเรื่อง อ่านในกลุ่มได้นะครับ แต่เอาเป็นว่าอีเวนต์ก็จะมี story ให้เสพมีด่าน battle ให้เล่นนะครับ แล้วก็มีด่าน Expedition สำหรับอีเวนต์นะครับ เพียงแต่ว่าวันแรกคงไม่ให้เล่นนะครับ วันต่อไปถึงจะได้เล่นก็คือหลัง4 ทุ่มของอีกวันหนึ่งนะ โอเค ก็น่าจะประมาณนี้ แล้วก็จะมีตู้ pick up กาชาที่เป็นหน้าตู้เป็น 4 ดาวโคเนเลีย 3 ดาวกิลฟอร์ด ซึ่งโคเนเลียเป็นสายพิเศษนะครับ ส่วนกิลฟอร์ดเป็นสาย Queen สายทำลายล้าง ถ้าเกิดใครเป็นสายของ ถ้าเกิดใครเป็นติ่งของโคเนเลียก็ พยายามสุ่มหาแล้วกันนะ ส่วนผมก็ขอดู skill ก่อนแล้วกัน ไม่ใช่ว่าจะสุ่มทุกตู้นะ ไม่ไหวเหมือนกันนะ <laughs> ไม่งั้นผมอดได้กาเวนพอดี ผมรอตัวกาเวนอยู่นะ แต่ เห็นแล้วมัน <laughs> ช่างมันเถอะ เอาเป็นว่าเอาแค่นี้ก่อนแล้วกัน ก่อนที่จะ ไปไกลอ่ะ โอเค เอาแค่นี้ก่อนแล้วกัน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อน บ๊ายบาย ไปละ